เดี๋ยวเราจะไป ซื้อบัตรเข้าชมงานมอเตอร์โชว์ <coughs> ครั้งที่ 42 โอ้มีที่จอดรถชาร์จรถ EV ด้วยครับนี่ครับจะให้ดูนะครับนี่ รถ EV โอ้นี่ FOMM Foam แต่เขาไม่ได้กดชาร์จไฟ MGEP โอ้โหป้ายแดงด้วย ก็สะดวกดีนะถ้าใช้รถแบบนี้จะได้ไม่ต้องวนหาที่จอด เราสามารถจอดได้เลย เนาะก็ดีเหมือนกัน ราคาไม่ถึงล้านด้วยคันนี้ 900,000 กว่าบาทเอง MG นี่เขามีจุดคัดกรองข้างหน้าด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปในตัวอาคาร ให้สแกนอุณหภูมิสวมหน้ากากตลอดเวลานี่ผมก็เอาหน้ากากสแปร์มา 2-3 อันนั้นเนี่ยเผื่อไว้ เดี๋ยวถ้าเกิด ที่รัดตรงหูมันขาดขึ้นมาเนี่ยจะได้มีใช้ไม่ต้องไปเที่ยววิ่งหาซื้อ นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะ นี้วันเสาร์นี่จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม ถ้าเป็นวันธรรมดาจะเป็นเที่ยง ถึง 4 ทุ่มครับ
อุปกรณ์การแสดง สนามทดลอง และโรงอาหารต่างๆและผู้สื่อข่าว จัดบริการวันที่ 7 ชั้น 13 ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับการชมงานในการแข่งขัน
นี่เราขึ้นมาถึง ชั้น 2 แล้ว
Distinguished guests, ladies and gentlemen, welcome
โรงแรมน่าจะอยู่ข้างหน้า
and
ตรงนู้น
can be found at Challenger Hall 1.
เราไปดูกันนะครับ
On the inside area,
เดี๋ยวผมจะซื้อตั๋วนะครับ บัตรใบละ100 บาท ก็ มันสามารถมาลุ้นรางวัลได้ด้วยนะครับ รางวัลที่ 1 จะเป็น Ford Everest ตัว 2.0L Turbo รางวัลที่ 2 Ford Ranger รางวัลที่ 3 Kawasaki รางวัลที่ 4 Honda Super Cub รางวัลที่ 5 Yamaha รางวัลที่ 6 Suzuki รางวัลที่ 7 ของที่ระลึกงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 100 รางวัล น่าสนใจนะครับเนี่ยของรางวัลหางบัตร เดี๋ยวผมจะไปซื้อตั๋วนะครับ ก็ จะได้ลุ้นรางวัลด้วย โอเค ซื้อตั๋ว2ใบครับ
สองใบนะคะ
ครับ
รับมาหนึ่งพันนะคะ 800ค่ะ สองใบค่ะ อันนี้สแกนชิงโชคนะคะอันนี้คูปองส่วนลดซื้อกระเป๋าฝั่ง
ทอน800นะคะรอตรวจ
ครับ
อันนี้คูปองส่วนลดแลกซื้อกระเป๋าบูธ GPI ฝั่งตรงข้ามเหลือ 99 บาทจาก 399 อันนี้ลูกค้าชิงโชคด้วยการสแกนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ได้ตั๋วมาแล้วครับ หน้าตาตั๋วก็ อันนี้ครับตั๋วเขาบอกว่าให้สแกนบัตรด้วยได้สแกนชิงโชค QR code น่าจะกรอกรหัสบัตรเนี่ยครับ เดี๋ยวลอง ทำดูเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าข้างในงานกันแล้วนะครับด้วยบัตรตัวนี้ ไปกันเลยครับ เราเข้ามาข้างในงานกันแล้วครับ โผล่มาที่บูธแรกนี่เป็น Mitsubishi บูธ Mitsubishi แต่ว่าประเด็นหลักของเราเราจะไปบูธนิสสันก่อนบูธนิสสันอยู่ไหนหนอ บูธนิสสัน ไม่เป็นไรเดินไปก่อนก็ได้ ตอนนี้ช่วงเช้าคนยังน้อยอยู่ครับ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเรา จะค่อยๆเก็บ ส่วนตัวมิตซูบิชินี่ค่อนข้างสนิทกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นลูกค้าเขา โอ้มาตอนช่วงเช้านี้ก็ดีนะครับเนี่ยคนน้อยมากเลยนะครับเนี่ยผมให้ดูบรรยากาศรอบๆ เหมือนกับมีคนให้ความสนใจบูธของ Great Wall Motor ค่อนข้างเยอะใช่ไหมหนอข้างหน้า ผมว่า Great Wall นี่เขา มาเปิดตัวรถไฟฟ้า รถยนต์ไฮบริด คนสนใจกันเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ผมให้ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะมาดูนะครับ แต่ว่าเราจะไปนิสสันของเราก่อน นิสสันเราอยู่ขวามือข้างหน้าติดกับบูธฮอนด้า นี่ก็ถึงบูธนิสสันแล้วนะครับ เป็นตัว Pro 4X นิสสันจัดบูธได้ ค่อนข้างดูเป็น สวยดีนะครับเนี่ยผมชอบ เราจะมาดูชุดแต่งของ Navara ตัว ที่ไม่ใช่ตัว 44X ตัวนี้จะเป็นตัว VL ชุดแต่งสวยดีครับ มีใส่เฟนเดอร์ที่ล้อ เป็นราคาไปดูไหมครับ อ๋อเป็นตัว E ชุดแต่งของ Outlander ภายในนะครับ มีสวิตช์
แล้วของสมนาคุณ
โปรโมชั่น นิสสัน นาวาร่า คิงแคป ผ่อนเริ่มต้น 3,000 ขับฟรี 90 วัน อ๋อ ตัวนี้ตัวแต่ง ตัวเตี้ยแต่งซิ่ง ถ้าใครใช้รถนิสสันแล้วมาที่บูธนิสสันนะครับ ถ้าเกิดว่าไปลงทะเบียนเขาเนี่ยเขาจะมี แม็กผ้าให้นะครับ เป็นของนิสสันนะครับ
โชว์กุญแจ
สวยงามด้วยครับ แค่เพียงโชว์กุญแจของนิสสัน แล้วก็ไปลงทะเบียนกับเขานะครับผม อันนี้ตัวแต่งไฟหน้า ตัวนี้เป็นเจ้าเทอร่า อันนี้เขาเปลี่ยนแม็กเป็น 20แคมเปญน่าสนใจมากเลยครับ ดอกเบี้ย 0% 84 เดือน นิสสัน GTR นิสสันมาร์ช ตัวนี้ ราคาแพ็กเกจ 3,240 บาท คืออะไร อ๋อ ของแต่ง โปรโมชั่น ดอกเบี้ย 0% โอ้ ราคาน่าตกใจมากเลย e-power ดอกเบี้ย 0.69 ครับ ขี่แล้วใจไม่พอใจคือรถ 30 วัน โอ้ เทคโนโลยี e-power ครับ อ๋อ มาดูเทคโนโลยีครับผม เครื่องยนต์ ตอนนี้เป็นมาเซราติ มาเซราติ คันนี้ 6.99 ล้านเริ่มต้น ขายเรียบร้อยแล้ว ข้างๆมาเซราติก็เป็น Aston Martin Aston Martin นี่หลายๆท่านอาจจะรู้จักใน ภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ คาสิโนโรยัล ฝั่งตรงข้าม Aston Martin ก็จะเป็น Mercedes-Benz นะครับ Mercedes-Benz ปีนี้เอารถออกมาค่อนข้างหลากหลายรุ่นมากเลย มีทั้ง รถ Passenger Car SUV Plug-in Hybrid นะครับ ก็มีผู้ให้ความสนใจของโชว์รูม Mercedes-Benz ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน วันนี้วันเสาร์นะครับเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ๆเที่ยงแล้วแต่ว่า คนก็เริ่มทยอยเข้ามากันแล้วนะครับแต่ก็ยังดูบางตาอยู่ยังไม่ค่อยหนาแน่นสักเท่าไหร่ Product Line ของเบนซ์ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูแล้ว หลายรุ่นหลาย เกรดมากเลย ต่อมาที่บูธของ BMW จัดบูธทรง เหมือนในสนามแข่งรถที่เตรียมปล่อยตัวเลยนะครับเนี่ย เรียงมาเป็นเส้นแนวเดียวกันทั้งแผงเลย จุดเด่นตัวชูโรงของบูธ BM ผมยังไม่เห็นว่ามีรถที่อยู่บนสแตนด์หรือว่าอะไรนะครับ ตอนนี้กำลังพยายามมองหาอยู่ พอมองเห็นแล้วครับ ตระกูล M อยู่ข้างบนนั่นเอง สีเขียวเลมอน คันข้างหน้าผมนี่ก็เป็น i8 ซีรีส์ 7 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบูธต่อไปกันเลยนะครับ เรามาถึงที่บูธ Ford นะครับ มี Mustang มาโชว์สี ฟ้าน้ำเงิน สวยเลยทีเดียว เครื่อง 5.0 ลิตร ราคา 4,999,000 บาท Ford Everest นะครับ ตัวที่เป็น segment เดียวกับ Terra บอกเขาใส่อะไรได้
แค่ add ไลน์แค่เอาโทรศัพท์ add ไลน์อะค่ะ 9 ทุกวันทุกวัน
เบาะนุ่ม
วันละ10ใบสมมติลูกค้าลงวันนี้ใช่ไหมคะก็จะประกาศวันที่27
เบาะนุ่มดีครับ
10คนถ้าลูกค้าลงเอาไปลงได้เรื่อยๆแล้วก็ประกาศ
มีสลูป
เอาของลูกค้าก็ได้ของใครก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีการแต่ว่าถ้าลูกค้าได้เขาก็อาจจะโทรติดต่อ
อันนี้เบาะเขามีเลื่อนขึ้น
ลูกค้าเป็น Android ใช่ไหมคะ ไทยแลนด์
เบาะนั่งนุ่มดีนะครับ ดูที่วางแขนหน่อยสิ
ค่ะแล้วก็แชทได้เลยค่ะ มันจะมี ลูกค้าเนี้ยลูกค้าสามารถลงทะเบียนของคุณลูกค้าได้ถูก
มีลำโพงตรงนี้ด้วยนะครับ เปิดปิดล็อกประตู แข็งนุ่ม มีไฟ 220 โวลต์ 150 วัตต์ ตรงนี้ แล้วก็มี ที่เสียบ 12 โวลต์ ตรงนี้ พัดลมแอร์หลัง
โปรโมชั่นของฟอร์ดเนาะ
เปิดท้าย พื้นที่ด้านหลังพอๆกันกับเทอร่านะ พับไฟฟ้าด้วย แต่ถ้าเกิดว่าแถวกลางเอนเบาะลงมาก็น่าจะติดนะเนี่ย อ๋อ อุปกรณ์แม่แรง เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับเจ้า Isuzu Mu X นะครับ แล้วก็มี Mitsubishi Pajero Sport มีส่วนลดให้ 100,000 บาท อ๋อ ลุ้นรับส่วนลด ตัวนี้เป็นเจ้า Ford Ranger FX4 Max โอ้ดูยางนะครับ ฝาท้าย ป๊าบ กระบะหลัง เราจะยกฝากระบะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะแต่งมาจากโรงงาน กันลื่นดีครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดูหน้าเบาะ เบาะนั่งเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ ไม่มีมือจับขึ้น เบาะมันค่อนข้างจะกระเด้งกระเด้งหน่อย แข็งๆนิดนึง นะครับ ภายในก็ คล้ายๆกับเจ้า เอเวอเรสต์ แต่ดู พลาสติกไม่ค่อยจะ หรูหราสักเท่าไหร่ ดูเบาะนั่งตรงนี้หน่อย ที่วางแก้ว การเก็บเสียงเงียบๆเลยนะครับเนี่ยพอผมปิดประตูปั๊บเนี่ยไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย เป็นพลาสติกแข็งข้างหลัง ปกติผมจะเป็นคนขับซะส่วนใหญ่ พอมานั่งข้างหลังบ้างมันก็รู้สึกสบายเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึง FX4 Max สเปคนะครับเป็น 213 แรงม้า Ranger Raptor จอดคู่กับ FX4 Max เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กับแชสซี ของเจ้า FX4 Max กันนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ 10 สปีด 213 แรงม้า 500 นิวตันเมตร
เป็นกองใหญ่มันวาง ราบได้ ตรงนั้นตั้งเรียงด้านข้างไปเลยสองฝั่งเลย
เป็น